สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากความเดิมตอนที่แล้วที่น้องมันเดินตามฮอสันไปต้อยๆ แล้วก็มีคนมาถามว่าน้องอ่ะหลงกับทีมกี่วันแล้ว น้องก็ตอบไปว่าวันเดียว น้องขอให้พาน้องกลับไปด้วย คนนั้นก็บอกนะว่าตัดสินใจเองไม่ได้ ฮอสันก็บอกว่าแค่น้องคนเดียวทำไมจะพากลับไปไม่ได้ คือที่ทุกคนไม่กล้าตัดสินใจพากลับไปอ่ะเป็นเพราะผู้พิพากษา ถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือสัตว์กลายพันธุ์ก็จะไม่ให้พากลับ แล้วก็พากันขึ้นรถกลับฐาน แล้วอีฮอสันก็จะเยเย่น้อง มันบอกว่ามันรู้ว่าน้องทำงานอะไร โสเภณีน้อยแบบน้องอ่ะมันเห็นมาเยอะแล้ว น้องก็ขัดขืนบอกว่าอย่าทำแบบนี้ แต่มันไม่ฟัง ระหว่างที่มันกำลังจะทำอ่ะก็มีสัตว์กลายพันธุ์อยู่ตรงนั้นพอดี อีฮอสันมาคิดว่าเป็นนิโกเพื่อนร่วมทีม แต่ไม่ใช่ มันเลยโดนสัตว์กลายพันธุ์ฆ่าตาย สมน้ำหน้าเนาะสารเลวมาก แล้วน้องกับแวนก็พากันรอดแค่2คนจากคนเป็น10 แวนบอกฮอสันตายอ่ะดีแล้ว เพราะมันทำเรื่องเลวๆมาเยอะมากๆ ทั้งสองมาถึงฐานทัพตอนเช้า มาถึงไม่ทันไรแวนก็ถูกผู้พิพากษาชื่อว่าลู่เฟิงยิงตาย แวนเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ออกมาลาดตระเวนแล้วเจอน้องพอดีนี่แหละ ทุกคนที่อยู่แถวนั้นก็คือมองแวนที่นอนตายอยู่บนพื้น แต่ก็ไม่มีใครตกใจหรือพูดอะไร น้องอันเจอเลยรู้ว่าผู้พิพากษาเป็นคนยิง น้องก็กลัวผู้พิพากษายิงตัวเองเหมือนกันนะ น้องนับเลขถึง14แต่ก็ไม่โดน ผู้พิพากษาเลยมายืนอยู่ตรงหน้าน้อง คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผู้พิพากษาเนี่ย ชื่อว่าลู่เฟิงก็คือเป็นพระเอกของเรื่องนั่นแหละ ต่อจากนี้เราขอเรียกว่าพระเอกเลยละกัน พระเอกก็มายืนอยู่ตรงหน้าน้องก่อนจะบอกให้น้องเดินตามนางไป แต่นางไม่เดินนำไปสักที น้องเลยเงยหน้ามอง พระเอกบอกให้น้องยื่นมือมา น้องก็ทำตาม แล้วก็โดนล็อกกุญแจมือ แล้วพาเดินเข้าไปในประตูเมือง คือทุกคนอ่ะไม่แปลกใจที่แวนถูกยิงตายนะ แต่แปลกใจที่น้องอันเจ๋อถูกพาเข้าไปในประตูเมืองมากกว่า แล้วพระเอกนางก็ยื่นเรื่องคำร้องขอตรวจวิเคราะห์ยีน พูดจบนางก็ลากตัวน้องเข้าไปในห้องตรวจ พระเอกนางโดนแซวด้วยนะว่าปกติจะใช้กระสุนแก้ปัญหาไม่ใช่หรอ พระเอกด้วยความที่นางเย็นชาเนาะ นางนิ่งๆอ่ะ นางก็บอกด็อกเตอร์ว่าขอความกรุณาด้วย ด็อกเตอร์เลยพาน้องไปตรวจ หลังตรวจเสร็จด็อกเตอร์ก็บอกว่าเลือดน้องอ่ะสมบูรณ์มาก น้องก็บอกขอบคุณที่ชม คือยายน้องอ่ะน่าเอ็นดูมากทุกคน แค่นี้ก็ยังขอบคุณ แล้วด็อกเตอร์ก็ส่งเลือดน้องไปตรวจ เอาล่ะค่ะ บทที่3 บทที่4 แล้วก็บทที่ 4.5 จบกันไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย